ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ประกอบไปด้วยพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณขอนอบน้อม พระธรรมซึ่งเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้วและขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ทั้งหลายด้วยเสียงเกล้า สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนนะครับวันนี้ก็จะมาสาธยายปฏิจจสมุปบาทในหนังสือ อริยสัจจากพระโอษฐ์ของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ5เล่มนะครับ วันนี้ก็จะเอาเรื่องปฏิจจสมุปบาทมาพูดต่อนะครับหลังจากพูดไปแล้วหลาย EP วันนี้ก็จะ เอาพระสูตรในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท หน้าที่96ปฏิจจสมุปบาทซึ่งแสดงการก่อขึ้นแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราจักแสดงซึ่งเหตุเครื่องก่อขึ้นแห่งทุกข์ทุกขสมุทัยแก่พวกเธอทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้นจงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจะกล่าวบัดนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็เหตุเครื่องก่อขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วยจึงเกิดจักษุวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการตา รูปจักขุวิญญาณนั่นคือผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานี้คือเหตุเครื่องก่อ ขึ้นแห่งทุกข์หมายถึงว่าตาเนี่ยไปผัสสะ รูปนะครับไปกระทบรูป ตามองเห็นรูปเนี่ย เกิดผัสสะ ในรูปเนี่ยตามองเห็นรูปนะครับ ตามองเห็นรูปก็คืออาศัยผัสสะผัสสะคือการสัมผัสรูปตาผัสสะกับรูปแล้ว ผัสสะ ก็กลายเป็น จักษุวิญญาณก็คือความรู้แจ้งในตานะครับใน จักษุวิญญาณคือความรู้แจ้ง ในตานะครับรู้รูป เขาเรียกนั่นคือผัสสะนะครับเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานี่คือเหตุก่อขึ้นแห่งทุกข์นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วยจึงเกิดโสตวิญญาณ ความรู้ทางหูนะครับ ตัวรู้ที่เกิดขึ้นทางหูนะ หูได้ยินเสียงอย่างเนี้ย หูได้ยินเสียง เสียงมา เสียงเนี่ยเป็นตัวมากระทบหูนะครับ เสียงมากระทบหู จึงเกิดโสตวิญญาณ คือความรู้ทางหู คือได้ยินเสียง แล้วก็เกิดการปรุงแต่ง ได้ยินเสียงแล้วปุ๊บ ก็เกิดสัญญาว่าเสียงนี้เสียงเพราะไม่เพราะนะครับ แล้วก็เกิดการปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย เพราะไม่เพราะมันเกิดการปรุงแต่งเพราะอาศัยสัญญานะครับ มันจะทำงานร่วมกันอย่างนี้ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ หู เสียง โสตวิญญาณนะครับ หูได้ยินเสียงเนี่ย ก็เกิดโสตวิญญาณนะครับ คือตัวรู้ทางหูเกิดขึ้นนะ คือตัวรู้ก็คือรู้ว่าเสียงนี้เป็นอะไร เสียงนี้เพราะหรือไม่เพราะนั่นเองนะครับ โดยอันนั้นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา นี่คือเหตุเครื่องก่อขึ้นแห่งทุกข์ ไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ไอ้ตัวตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเนี่ย ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจเนี่ย เป็นเหตุเครื่องก่อแห่งทุกข์นะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันเพลินอย่างเงี้ย เข้ามาเนี่ย มันก็เป็นสมุทัยนะครับ เนี่ยเป็นสมุทัย เป็นตัวก่อให้เกิดทุกข์ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ตัวเนี้ยนะครับ นี่เป็นตัวก่อให้เกิดแห่งทุกข์ ต่อไปดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยจมูกด้วย กลิ่นทั้งหลายด้วย จึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ มีจมูก กลิ่น ฆานวิญญาณนะครับ จมูกเนี่ย ดมกลิ่น แล้วเกิดฆานวิญญาณนะครับ ตัวรู้ทางกลิ่นนะครับ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา นี่คือเหตุเครื่องก่อแห่งทุกข์นะครับ พอมันมีผัสสะ มันก็จะมีหลักปฏิจจสมุปบาทเข้ามาจับเลยนะครับ คือมีผัสสะแล้วเกิดว่ามีเวทนา มีเวทนาก็จะมีตัณหา มีตัณหาแล้วก็มีอุปาทานนะครับ พอมีตัณหาปุ๊บ มาตัวตัณหาก็เป็นตัวก่อเหตุแห่งทุกข์นะครับ เหตุแห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นด้วย รสทั้งหลายด้วย จึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ ลิ้น รสชิวหาวิญญาณนะครับ คือรสเนี่ยมันมากระทบกับลิ้น ก็ลิ้นก็เป็นการเป็นชิวหาวิญญาณคือรู้นะครับตัวรู้เกิดขึ้นที่ลิ้นนะครับรู้ว่ารส หวานรสเค็มรสขมรส เผ็ดอย่างเงี้ยนะครับ ตัวรู้รู้ว่าเผ็ดรู้ว่าหวานเนี่ยตัวคำว่ารู้ตัวเนี้ยเป็นวิญญาณนะครับวิญญาณแปลว่าผู้รู้แจ้งตัวรู้แจ้งนะครับ นั่นคือผัสสะเพราะมันอาศัยผัสสะกันไง มันจึงเกิดเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานั่นคือเหตุก่อแห่งทุกข์นะครับ คือมาสรุปลงที่ตัณหาเนี่ยตัณหาคือความอยากมันก่อให้เกิดทุกข์นะครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยกายด้วยโผฏฐัพพะทั้งหลายด้วยโผฏฐัพพะคือการสัมผัสทั้งหลายด้วยจึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการกายบวกโผฏฐัพพะบวกกายวิญญาณนั่นคือผัสสะกายสัมผัส นะครับก็เกิดกายวิญญาณขึ้นนั่นคือผัสสะนะครับ กายโผฏฐัพพะกับโผฏฐัพพะ คือการสัมผัส กายวิญญาณเนี่ยนั่นคือผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานั่นคือเหตุเครื่องก่อแห่งทุกข์ ต่อไปนะครับดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยใจด้วยธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วยจึงเกิดมโนวิญญาณการประจวบแห่งธรรมสามประการใจบวกธรรมารมณ์มโนวิญญาณนั่นคือผัสสะธรรมารมณ์คืออารมณ์ที่มันเกิดขึ้นทางใจนะครับ อารมณ์ตามธรรมะทั้งหลายเนี่ย มันเกิดขึ้นในใจอย่างเช่นมันนิวรณ์เกิดขึ้นมาในใจอย่างเงี้ยนะครับ สติปัฏฐานสี่อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมันเป็นธรรมารมณ์มันเกิดขึ้นในใจเมื่อใจรู้ก็เป็นมโนวิญญาณนะครับโดยอาศัยผัสสะ นะครับโดยอาศัยผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานี้คือเหตุเครื่องก่อแห่งทุกข์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลคือเหตุเครื่องก่อขึ้นแห่งทุกข์นี่คือสมุทัยนะครับในปฏิจจสมุปบาทอีกในหนึ่งนะครับต่อไปมันจะดับละนะครับทุกข์เนี่ยมัน เมื่อกี้มันเกิดเพราะว่า อาศัย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้น นะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจเกิดขึ้นโดยมีผัสสะเป็นตัวกลางอย่างเงี้ย พอมันกระทบอารมณ์อย่างเงี้ย มันผัสสะกันคือตามองเห็นรูปเนี่ยตาไปกระทบนะครับผัสสะคือการสัมผัสมันมองเห็นเนี่ยมันเกิดผัสสะปุ๊บมันก็เกิด จักขุวิญญาณขึ้น ตัวรู้ก็ขึ้นนะครับ อ๋อ เรารู้ว่ารูปนี้สวยไม่รู้ สวยหรือไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับ โดยอาศัยสัญญาเนี่ย โดยอาศัยการหาสัญญาความจำ ลักษณะอย่างนี้สวย ลักษณะนี้ไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับ มันจึงเป็นจักขุวิญญาณนะครับ วิญญาณคือรู้แจ้งนะครับ ปฏิจจสมุปบาทซึ่งแสดงการดับแห่งทุกข์ เมื่อกี้เป็นสมุทัยละ ตอนต่อไปนี้ก็เป็นดับนะครับ การดับของทุกข์เนี่ย โดยอาศัยหลักปฏิจจสมุปบาทอธิบายได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ ทุกขะอัตถังคมะ แก่พวกเธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังซึ่งความข้อนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจักกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทูลสนองรับพระพุทธเจ้า พระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็การถึงซึ่งอันดับอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์เป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยตาด้วยรูปทั้งหลายด้วย จึงเกิดจักขุวิญญาณ การประกอบด้วย การประกอบพร้อมแห่งธรรมสามประการ ตาบวกรูปบวกจักขุวิญญาณ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคายดับไป ไม่เหลือแห่งตัณหานั่นเองจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะโสกะ ปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์นะครับ อันนี้คือสายการดับนะครับ เมื่อกี้เป็นสมุทัย การดับก็คือถ้าเราจางคลายนะครับ ดับตัณหาเริ่มจางคลายไปแล้ว เราพิจารณาถึงตัณหานะครับ ตัณหาเริ่มจางคลายแล้วก็จะเกิดความดับอุปาทานตามมานะครับ เมื่อไม่มีอุปาทาน เมื่ออุปาทานดับแล้วภพย่อมเกิด ย่อมดับตามนะครับ แล้วเมื่อภพดับชาติก็ดับ มันจะเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาทสาย เขาเรียกว่าที่เรียกกันว่าสายดับ สายดับนั่นนะครับ นี่แหละนะครับ ดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนะครับ เมื่อมีความดับแห่งชาติ เมื่อชาติดับ ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงดับทั้งสิ้น นี่คือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์นะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยหูด้วยเสียงทั้งหลายด้วย จึงเกิดโสตวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ หู ผัสสะเสียงนะครับ หูได้ยินเสียงเกิดโสตวิญญาณ คือรู้เสียงนี้นะครับ รู้เสียงนี้เนี่ย ตัวรู้ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เก้าล้อเก้า นี่คือการถึงซึ่งความดับอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ เก้าล้อเก้าก็คือ ก็ไล่ตั้งแต่อุปาทาน ภพ ชาติ ชรามรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะนะครับ อันเนี้ยคือเก้าล้อเก้า ก็คือไล่สายดับมานะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยจมูกด้วย กลิ่นทั้งหลายด้วย จึงเกิดฆานวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ จมูก กลิ่น เป็นฆานวิญญาณ จมูกบวกกลิ่นบวกฆานวิญญาณนั้นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง จึงมีความดับแห่งอุปาทาน อันนี้ก็ไล่สายไปนะครับ อุปาทาน อุปาทาน ก็มีภพชาติชรามรณะ โสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ เนี่ย สิ่งเหล่านี้ดับนะครับ นี่คือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ เมื่อสิ่งเหล่านี้ดับแล้ว ทุกข์ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยลิ้นด้วย รสทั้งหลายด้วย จึงเกิดชิวหาวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ ลิ้นบวกรสบวกชิวหาวิญญาณ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เก้าล้อเก้า นั่นคือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอุปาทาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยกายด้วย โผฏฐัพพะทั้งหลายด้วย จึงเกิดกายวิญญาณ การประจวบเหมาะพร้อมแห่งธรรมสามประการ กายบวกโผฏฐัพพะบวกกายวิญญาณ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เก้าล้อเก้า นี้คือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะอาศัยใจด้วย ธรรมารมณ์ทั้งหลายด้วย จึงเกิดมโนวิญญาณ การประจวบพร้อมแห่งธรรมสามประการ ใจบวกธรรมารมณ์บวกมโนวิญญาณ นั่นคือผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งตัณหานั้นนั่นเอง จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแล ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่ง กองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ นี้คือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือการถึงซึ่งอันตั้งอยู่ไม่ได้แห่งทุกข์ ก็พระสูตรนี้ก็จบนะครับ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทโดยสายเกิด การเกิดปฏิจจสมุปบาททำให้เกิดทุกข์ เมื่อเกิดทุกข์แล้วก็ถ้าดับมันก็ดับทุกข์ได้นะครับ ถ้าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย มันเกิดหลัก มันเกิดปฏิจจสมุปบาทขึ้นนะครับ เราก็ดับที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเช่นกันนะครับ อันนี้เป็นปฏิจจสมุปบาทที่เป็นการเกิดขึ้นและการดับแห่งทุกข์ทั้งปวงนะครับ วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ ต่อไปเราจะทำสมาธิร่วมกันนะครับ เพื่อปริยัติปฏิบัติปฏิเวธถึงพร้อมแล้ว เมื่อถึงพร้อมแล้ว ก็จะได้ซึ่งดวงตาเห็นธรรมนะครับ วันนี้ก็จะทำสมาธิประมาณ 2-3 นาทีนะครับ นั่งสมาธิภาวนา มือขวาทับมือซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้าย นั่งตัวให้ตรง ดำรงสติให้มั่น กำหนดพุทโธ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือว่าสัมมาอรหัง หรือว่าพองหนอพุบยุบหนอก็ได้ตามจริตของแต่ละคนนะครับ ก่อนจะภาวนาเราจะขึ้นกรรมฐานตามแบบเบ้าโบราณล้านนานะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ และกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ ขอจงมาบังเกิดในจิตใจ๋ต๋นตั๋วแห่งผู้ข้าบัดนี้แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เราจะมาลากรรมฐานกันนะครับ สาธุภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐและกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป๋นพุทธปู๋จา ธัมมปู๋จา สังฆปู๋จา แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ แผ่เมตตาร่วมกั๋นนะครับ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ กตัง ปุญญัง พลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ วันนี้ก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุอนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามาฟังสุตตะนะครับ ที่มาสุตตะมาฟังพระสูตรอริยสัจจากพระโอษฐ์ เหมือนกับเราเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกวันทุกวันนะครับ เราได้ยินธรรมของพระพุทธองค์ทุกวันทุกวันนะครับ ได้มาเหมือนเปรียบประหนึ่งว่าเราได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์นะครับ เราเกิดมาชาติหนึ่งแล้วเนี่ย เราได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้มาฟังธรรมะ พระธรรมะจากพระโอษฐ์ จากปากของพระพุทธเจ้าจริงๆ เนี่ย ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ถือว่าเป็นมงคลในชีวิต ถือว่าเป็นโชคดียิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่ 1 นะครับ ถือว่าชีวิตของท่านไม่สูญเปล่านะครับ ถ้าท่านนำเอาคำสอนของพระพุทธองค์ เมื่อสดับรับฟังแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ หรือนำไปบอกกล่าวต่อๆ ให้กับบุคคลที่ไม่รู้ให้รู้ เปรียบเสมือนนะครับ <coughs> เปิดธรรม เปิดธรรมะที่ถูกปิดอยู่นะครับ <coughs> เปิดธรรมะที่ถูกปิดอยู่ หรือหงายของที่คว่ำอยู่นะครับ ของที่คว่ำอยู่นั่นเองนะครับ <coughs> มาเปิดธรรมของพระพุทธองค์ที่ถูกปกปิดอยู่นั้นให้กับกัลยาณมิตร ให้กับเพื่อนๆ ให้กับครอบครัวได้ทราบได้นำไปประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นมงคลอันหาที่สุดมิได้เลยนะครับ วันนี้ก็อนุโมทนามิกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมในวันนี้นะครับ สาธุอนุโมทนามิ